ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมนะครับพศ 2567 นะครับมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเอง ที่ร้านเท่านั้นนะครับขอย้ำนะครับพี่น้องทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับ ผมท่านไหนต้องการสินค้านะครับ รบกวนโทรนะครับ หรือว่าทักไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับ ผมไม่สะดวกตอบช่องทางอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ อันนี้ไม่สะดวกจริงๆนะครับ ผมขอท่านที่สะดวกไลน์แล้วก็โทรเท่านั้นนะครับ พี่น้องถ้าท่านไหนที่สนใจสินค้าเด้อพี่น้องนะครับ ผม วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลายตัวเดี๋ยวมีตัวไหน เดี๋ยวผมมาไล่ให้พี่น้องดูกันนะครับ ผมมาเริ่มจากตัวนี้นะครับผม CA นะครับผม CA 12นะครับผมตอนนี้เหลือแค่แท่นเดียวนะครับ CA 20นะครับหมดแล้วนะครับเหลือ CA 12นะครับหนึ่งแท่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับผม CA 12นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับ นะครับรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวนี้นะครับผมตำหนินะครับตำหนิจะมีไฟสีเขียวนะครับ ไฟสัญญาณนะครับเนี่ยครับไฟสัญญาณนะครับฝั่งหนึ่งมันจะสว่างแรงนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง มันจะสว่างเบาๆนะครับ เหมือนหลอดจะขาดนะพี่น้องนะครับ แต่ว่าเสียงทั้งสองข้างเท่ากันหมดนะครับ เสียงทั้งสองข้างเท่ากันหมดนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตำหนิอยู่ที่หลอดไฟตรงนี้ครับที่มัน สว่างไม่เท่ากันนะครับทั้งสองฝั่งเวลาเราเปิดเสียงขึ้นนะครับ พี่น้องท่านไหนไม่ซีเรียสตรงนี้นะครับ ผมขายราคาแบ่งปันนะครับนี่ครับผมสภาพสวยเลยนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ18 นิ้วโครงหล่อได้ข้างละ2ดอกนะครับ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องพร้อมส่งนะครับ 7,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมซาว standard CA 12นะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Case Audio นะครับ CA 18นะครับ Case Audio CA 18นะครับนี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องดูกันนะครับสภาพสวยๆเหมือนกันนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ18โครงหล่อนะครับข้างละ2ดอกนะครับอิ่มๆเลยนะครับพี่น้องหม้อแปลงใหญ่มากครับน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจเด้อนะครับผมเสียงดีนะครับ ผมตัวนี้นะครับผมเป็นแอมนอกเสียงดีนะครับทั้ง Case Audio และ CA 12นะครับสนใจนะครับ แท่นละ 7,500 บาทนะครับ ผมขายเท่า 12 เลยน้องชอบตัวไหนก็จิ้มนะครับพี่น้อง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งนะครับ ทั่วไทยนะครับพี่น้อง แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Honix นะครับ Honix นะครับเป็นรุ่นBig 800นะครับ Honix นะครับ Big 800นะครับพี่น้องให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับ นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆเลยพี่น้องนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้อาจจะมีตำหนินะครับตำหนิก็คือเวลาปิดนะครับพี่น้องเวลาปิดจะมีเสียงตุ๊บนะครับ ครับเวลาเราปิดเครื่องนะครับมันจะมีเสียงตุ๊บออกลำโพงนะครับจะมีเสียงตุ๊บออกลำโพงเด้อพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ลองไปแก้ไขดูนะครับนอกนั้นนะครับใช้ได้ปกตินะครับไม่มีเสียงจีไม่มีเสียงฮัมนะครับทั้งสองข้างดังเท่ากันหมดเลยนะครับก็ตำหนิแค่นั้นพี่น้องนะครับเวลาปิดสวิตช์นะครับตัวนี้อาจจะเป็น ที่รีเลย์นะครับการหน่วงของรีเลย์อาจจะเร็วไปนะครับก็เลยทำให้เวลาเราปิดนะครับเวลาเราปิดแล้วมันมีเสียงตุ๊บออกลำโพงนะครับผมแต่ก็เปิดใช้ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอย่างอื่นนะครับผมปัญหามีแค่นี้นะครับนิดหน่อยนะครับก็คือถ้าพี่น้องท่านไหนไม่ซีเรียสก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับก็คือพี่น้องก็ปิดตัวอื่นทั้งหมดก่อนนะครับแล้วค่อยมาปิดตัวนี้นะครับ ครับผมตัวนี้ก็คือทุกตัวนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวไหนมีตำหนิผมจะแจ้งนะครับตัวไหนไม่มีตำหนิก็จะไม่แจ้งด้วยพี่น้องพี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาถามผมนะครับว่าตัวนี้ใช้ได้ปกติไหมนะครับก็คือผมจะพยายามนะครับผมอธิบายในคลิปนะครับให้พี่น้องได้เข้าใจอย่างละเอียดเลยพี่น้องนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจนะครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้ปกติทุกอย่างนะครับผมตำหนิแค่เวลาปิดสวิตช์นะครับจะมีเสียงทุบออกลำโพงนะครับผมดังเท่ากันทั้งสองข้างไม่จีไม่ฮัมนะครับผมท่านใดสนใจเด้อขายเพียง 3,500 บาทพี่น้องนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลย2ลูกนะครับ นะครับผมท่านใดสนใจนะครับราคานี้คุ้มแน่นอนพี่น้องนะครับปัญหานิดเดียวนะครับปัญหานิดเดียวแค่ปิดสวิตช์แล้วมันมีเสียงดังออกลำโพงแค่นั้นเองนะครับท่านไหนไม่ซีเรียสตรงนี้นะครับผม สามารถจัดได้เลยนะครับพี่น้องนี่ครับ โฮนิกนะครับผมบิ๊ก800นะครับ ครับผมตำนี้แค่ปิดแล้วมีเสียงตุ๊บนะครับพี่น้องท่านไหนไม่ซีเรียสจัดได้เลยนะครับเดี๋ยวก็พาพี่น้องมาดูนะครับผม Power Amp นะครับผม L 3006นะครับ L 3006นะครับตัวนี้เป็นของ Folk Lab นะครับ นะครับผมใส่แน่นๆเลยนะครับตัวนี้18นิ้วโครงหล่อนะครับคาละ2-3ดอกได้นะครับผม 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับใส่สวยๆเดิมๆเลยพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจเด้อ 8,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ PN นะครับ PN Sound นะครับ L 3006นะครับเป็นของค่าย Folk Lab นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจเด้อ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจัดส่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาขยับขึ้นมาข้างบนนะครับผมเป็น Power Amp นะครับวิทยาซาวนะครับวิทยาซาวนะครับรุ่น WE 3006นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น 3006 RMS นะครับพี่น้องใส่แน่นเปี้ยเลยนะครับพี่น้อง เป็นแอมบิทนะครับแอมบิทนะครับ18 นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับสภาพสวยๆท่านไหนสนใจนะครับราคาเพียงนะครับ 11,500 บาทนะครับขับ18 นิ้วได้ข้างละ 3-4 ดอกเลยพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจนะครับผมตัวยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ 11,500 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มาที่แอมนอกนะครับผมโอซิก้านะครับโอซิก้า A1000 นะครับตัวนี้ก็18 นิ้วข้างละ 2-3 ดอกอิ่มๆนะครับโครงหล่อนะครับนะครับพาปลาลูกใหญ่ๆนะครับผม12 ลูกเลยนะครับหม้อแปลงใหญ่มากกับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ 100% นะครับผมของใหม่แพงนะครับตัวนี้นะครับของใหม่หลายหมื่นนะครับมือ2ขายเพียง คลิปนี้ผมจัดโปรแบ่งปันพี่น้องนะครับผมท่านไหนเร็วท่านไหนได้ไปแล้วกันนะครับคลิปก่อนผมขาย 9,500 เอาคลิปนี้ลดไปเลย 1,000 บาทนะครับผมหมดแล้วหมดเลยพี่น้องนะครับแบ่งกันไปใช้งานนะครับโอซิก้านะครับผม A 1000นะครับผมตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับสวยๆเลยนะครับ 8,500 บาทพอพี่น้องนะครับ 8,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับหน้าลายของโรเยนนะครับตัวนี้เป็นของโรเยนนะครับ นะครับโรเยน300 วัตต์นะครับตัวนี้ใช้กับไฟ 24 โวลต์ได้นะครับผมสีสวยเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ เป็นของโรเยนนะครับผมใช้ได้ปกตินะครับสภาพสวยนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านบนก่อนพี่น้องนะครับด้านบนนะครับผม Power Amp นะครับผม Thunder Sound นะครับ Thunder Sound T 2004นะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่มากพี่น้องนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับผมไส้ในแน่นเปี้ยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ 7,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ18 นิ้วโครงหล่อข้างละ2ดอกนะครับหม้อแปลงใหญ่มากครับตัวนี้นะครับท่านใดหาอยู่เด้อพี่น้อง 7,800 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม OJ นะครับ OJSI นะครับ1,200นะครับ1,200 วัตต์นะครับผม Mark II นะครับตัวนี้ นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจเด้อใช้งานได้ปกติทั้งสองข้างนะครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้นะครับ18 นิ้วนะครับได้ข้างละ1ดอกนะครับผม แล้วก็12 15ข้างละ2ถึง3ดอกนะครับ OJ นะครับผม 1,200 วัตต์ Mark II นะครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับท่านใดสนใจเด้อนะครับใส่ในสวยๆเลยพี่น้องนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม MKC นะครับ MKC นะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่นะครับผมข้างละ 450 วัตต์นะครับข้างละ 450 วัตต์นะครับผมเป็นpower amp นะครับผมไบโพล่านะครับพี่น้องหม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ หม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ขายเพียงนะครับขายเพียง 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมนี่ครับผมเป็นซิงค์นอกเป็นซิงค์ท่อนะครับพี่น้องนะครับเป็นซิงค์ท่อนะครับไส้แน่นๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดหาอยู่นะครับตัวนี้15 18 นิ้วข้างละดอกได้นะครับ18 นิ้วข้างละดอกนะครับ12 15ข้างละ2ดอกนะครับผมแล้วก็ มาที่ power amp ฟังในบ้านนะครับพี่น้องมี2แท่นเด้อนี่ครับ มี CLE นะครับ CLE PA 1600นะครับแล้วก็จะมีA 615นะครับผม A 615นะครับนี่ครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็ ใส่เป็นจานบินนะครับพี่น้องตัวนี้หม้อแปลง2ลูกนะครับส่วนตัวนี้หม้อแปลง1ลูกนะครับใช้ได้ปกติไม่จีไม่ห้ำนะครับผมท่านใดหาอยู่นะครับผมแท่นละ 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแท่นละ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งเลยพี่น้องนะครับผมราคานี้รอรับถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับพี่น้องใช้ได้ปกติ 100% นะครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Power Amp ฟังในบ้านนะครับผม PK Audio นะครับ นี่ครับผมไส้ในที่สวยเลยนะครับผม PK Audio นะครับ นะครับ Professional Karaoke Amplifier นะครับพี่น้องนี่ครับพาพี่น้องมาชมกันนะครับ ตัวนี้สามารถนะครับเชื่อมต่อ USB ได้ SD card ได้นะครับผมมี 2 ช่องนะครับผม โคนะครับ นะครับผมมีปรับกลางปรับแหลมได้นะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องท่านนะนะครับผมไว้ฟังในบ้านนะครับหาแอมไว้ฟังในบ้านเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้พี่น้องดูนิดนึงนะครับ นะครับผมหม้อแปลงใหญ่หม้อแปลงใหญ่ตัวนี้นะครับนะครับผมใส่ในแน่นเปี้ยเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านหลังดีกว่านะครับ ตอนนี้ของPK Audio นะครับพี่น้อง อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ PK Audio นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามนะครับ ให้พี่น้องได้ดูกันชัดๆนะครับ และก็ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะเป็น แท่นละ 1,800 บาทนะครับ ก็ตามนี้เลยพี่น้อง นะครับ อันนี้ CLE นะครับ ครับก็ตามนี้เลยนะครับ พี่น้องท่านไหนหาอยู่นะครับ ท่านไหนหา Power Amp ราคาไม่สูงนะครับ อันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พี่น้องนะครับผมPK Audio นะครับ ผมฟังในบ้านนะครับ ตัวนี้มีระบบเสียง surround นะครับ พี่น้องสามารถเอาไปดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ผมเปิดในบ้านนะครับคาราโอเกะนะครับ ผม10ตู้ต่อตู้ 15 นิ้วได้นะพี่น้องนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วได้นะครับ ทั้งเบียดทั้งกลางเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อ PK Audio นะครับ MB 888 นะครับ ใช้ได้ปกติทุกช่องทุกฟังก์ชันนะครับ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมส่งนะครับ 2,000 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับนี่ครับสวยๆเลยพี่น้องนะครับท่านใดหาอยู่นะครับ แล้วก็มาดูที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Topo นะครับ Topo MIX 6 FX นะครับ ตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับ Topo นะครับผม MIX นะครับ 6 FX นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเอฟเฟกแท้ 99 โปรแกรมนะครับเอฟเฟกแท้ 99 โปรแกรมเลยพี่น้องนะครับผมสภาพสวยๆนะครับไม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้ เป็นแบรนด์นำเข้านะครับตัวนี้จะนำเข้ามาโดยบริษัท AT นะครับพี่น้องท่านไหนหาอยู่ท่านไหนสนใจนะครับนี่ครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ สภาพมือหนึ่งเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจเด้อ มิกเซอร์นะครับผม Topo นะครับผมราคานะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยพี่น้องนะครับ 2,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งให้เลยนะครับผมนี่ครับซื้อมือสองได้มือหนึ่งนะครับนี่ครับ มาเอี่ยมนะครับพี่น้องนะครับผม นะครับไม่มีรอยเลยนะครับ ผมแต่ไหนหาอยู่เด้อมิกเล็กๆนะครับเสียงดีนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกมีให้เลือกถึง 100 โปรแกรมเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ นะครับสีสวยนะครับนะท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้เสียงดีครับเสียงดีมากนะครับ อยากแนะนำเลยพี่น้องนะครับ 2,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาดูที่ pre แยก sub นะครับ pre แยก sub pre คาราโอเกะนะครับ ตัวนี้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อ USB ได้นะครับ เป็นของ Microtech นะครับพี่น้อง Microtech ตัวนี้เป็นรุ่น AV 4000 USB นะครับ AV 4000 USB นะครับนี่ครับพร้อมกล่องนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับนะครับกล่องอยู่ครบนะครับนี่ครับ Microtech นะครับพี่น้องให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วพี่น้องนะครับแจ็คก็จะเป็น XLR นะครับผม แล้วก็จะมี RCA ด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจท่านไหนหาอยู่นะครับนี่ครับเป็นอันนี้จะเป็น sub นะครับ เป็น volume sub อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับท่านไหนสนใจนะครับผม pre แยก sub นะครับไมโครเทคนะครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,500 บาทพร้อมส่งนะครับตัวนี้ใช้ตัวเดียวจบเลยพี่น้องนะครับผมมีบลูทูธในตัวด้วยนะครับ ครับผมใช้แทน mix ได้เลยนะครับผมใช้แทน mix equalizer นะครับตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับสำหรับท่านที่ฟังในบ้านนะครับหรือรับงานเล็กๆได้เลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้นะครับไมโครเทคนะครับรุ่น อยู่ในกล่องนะครับ AB 4000 USB นะครับนี่ครับพร้อมกล่องนะครับใหม่เอี่ยมนะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ pre แยก sub อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น ของ MBA นะครับผม MBA นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สามารถแยก sub ได้เหมือนกันพี่น้องนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีบลูทูธนะครับพี่น้องนี่ครับ มีบลูทูธนะครับผมแล้วก็มีช่อง USB นะครับผม นี่ครับตัวนี้จะยาวกว่านะครับจะยาวกว่า Microtech นะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับผมมีทั้ง jack phone นะครับ XLR นะครับแล้วก็ RCA นะครับ ตัวนี้นะครับก็ 1,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผม MBA นะครับผม pre แยก sub นะครับมีบลูทูธในตัวนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับตัวล่าง 1,200 บาทนะครับตัวบน 1,500 บาทนะครับราคานี้พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมจ่ายแค่นี้รอรับถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Pro Eurotech นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ลงนิดนึงนะครับพี่น้องจะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ขออนุญาตนะครับผมเอาคอร์สลงก่อนนะครับ นี่ครับผม Power Amp นะครับผม Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro 2500นะครับ Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro 2500นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับฟิล์มนะครับฟิล์มหน้าจอยังไม่แกะเลยนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์นะครับพี่น้องสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับพี่ครับ นี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดเลยนะครับใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังมี crossover ในตัวนะครับมี crossover ในตัวนะครับผมก็สภาพสวยนะครับตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เด้อ Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro 2500นะครับผมราคาเพียง 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่หม้อดึงไฟนะครับผมหม้อดึงไฟเจริญสุขนะครับ30 แอมป์นะครับหม้อดึงไฟเจริญสุข30 แอมป์นะครับผมมีวัดโวลต์หน้านะครับผมนี่ครับสภาพที่สวยเลยนะครับเป็นทองแดงแท้ 100% นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสภาพที่สวยนะครับ นะครับหม้อดึงไฟเจริญสุขนะครับ30 แอมป์นะครับตัวนี้สามารถใส่ rack ได้นะครับผมเป็นหม้อดึงไฟนะครับรุ่นใหม่นะครับสำหรับใส่ใน rack ได้เลยนะครับพี่น้องนะครับผมใส่กับ power amp นะครับผมใส่กับเครื่องเสียงของเราได้เลยพี่น้องนะครับสวยๆนะครับท่านใดหาอยู่นะครับผม หม้อดึงไฟนะครับเจริญสุขนะครับผม 3,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 3,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดสนใจเด้อครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องนะครับผมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับเน้นโทรหรือทักไลน์มาเท่านั้นนะครับผมไม่สะดวกตอบคอมเมนต์ไม่สะดวกตอบ Messenger นะครับไม่สะดวกตอบทางเฟซนะครับไม่สะดวกตอบที่คอมเมนต์นะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้านะครับถ้าท่านไปคอมเมนต์ที่เฟซนะครับหรือไปตอบที่เฟซนะครับหรือว่าท่านไปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบท่านอาจจะเสียโอกาสตรงนี้ไปนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ